ราคานี้ไม่ถึง สอง ล้านบาทเลยนะครับแชมป์อสังหาสวัสดีครับวันนี้แชมป์อสังหาจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านที่แชมป์รีโนเวทนะครับเป็นบ้านในหมู่บ้านวรดา สองนะครับเนื้อที่ หกสิบ วา บ้านหลังนี้แชมป์จะแต่งเป็นสไตล์เอ่อ English Cottage นะครับก็การเดินทางของบ้านหลังนี้ครับจะเดินทางง่ายมากๆนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในใจกลางของการเดินทางที่ไม่ยากเลยนะครับใกล้โรงงานนะครับก็ด้านนอกนู้นนะครับเห็นรถวิ่งไหมครับอันนั้นคือถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับตรงไปก็จะมีร้านตำยำนู่นเลยครับนะครับร้านอาหารตำยำเนาะออกไปทางนู้นก็ออกไปขวามือเนาะก็จะเป็นโรงงานมินิแบร์ใช้เวลาการเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า นาที แล้วก็ไปโรบินสันเนี่ยประมาณสัก สิบ นาทีโดยประมาณนะครับก็จะใกล้หมู่บ้านต่างๆนะครับแถวนี้อากาศดีมากๆนะครับก็ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านโซนใกล้โรงงานก็มาเยี่ยมชมบ้านของแชมป์ได้เลยครับเดี๋ยวแชมป์พาไปดูข้างในนะครับ ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ก็งานก็ไปได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือเราปูกระเบื้องหน้าบ้านทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นที่ลงจอดรถนะครับเราทาสีแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำสนามหญ้านะครับสนามหญ้าตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมีจุดนั่งนะครับพักผ่อนด้านนู้นด้วยนะครับตรงที่ถังสีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับ ก็มาส่วนหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านตรงพื้นกระเบื้องตรงหน้าบ้านตรงนี้เดี๋ยวแชมป์จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับสีลงจอดรถนะครับเป็นสีเทาให้มันดูเป็นสไตล์อังกฤษคอตเทจนะครับก็เดี๋ยวแชมป์พาไปดูข้างในกันเลยครับ อันนี้คือห้องโถงนะครับห้องโถงเนี่ยแชมป์ทาสีขาวทั้งหมดแล้วก็ฝ้ากับสีขาวเพื่อให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายนะครับโดยใช้สีแสงไฟของสีส้มนะครับสี warm นะครับมาตัดซึ่งกลางคืนจะดูอบอุ่นมากๆนะครับเอ่อด้านหน้าด้านด้านด้านโถงเนี้ยแชมป์ก็จะมีชุดแต่งนะครับเป็นชุดนี้ให้ดูแบบกลมกลืนกับตัวบ้านนิดนึงนะครับให้เป็นสวยนะครับก็อันนี้คือส่วนของห้องโถงเรามาดูส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนอย่างที่ผมบอกผมจะมีอยู่สองห้องนอนนะครับด้านซ้ายและด้านขวาห้องนี้จะเป็นห้องนอน master นะครับห้องนอน master ตอนนี้ก็ไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีตอนนี้เหลือผม ปูกระเบื้องห้องน้ำใหม่นะครับวางชักโครกใหม่นะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ใหม่ นะครับอันนี้ทาสีเรียบร้อยแล้วนั่นอีกห้องนึงครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองครับห้องที่สองตอนนี้ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็รายละเอียดเรียบร้อย นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำกลางห้องน้ำกลางตอนนี้แชมป์ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว นะครับก็วางสุขภัณฑ์และเหลือเอาอ่างล้างหน้ามาลงนะครับลายก็จะเป็นลายสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวแชมป์พาต่อไปดูห้องครัว นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีห้องครัว ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานก็จะมีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เก็บสีทั้งหมดแล้วนะครับก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยนะครับก็จะเสร็จแล้วหลังบ้านนะครับหลังบ้านตอนนี้ผมกำลังวางเรื่องของแท้งน้ำเดิมก็จะมีแท้งน้ำอยู่สองแท้งนะครับก็จะทาสีอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนไฟเรียบร้อยนะครับเหลืองานอีกไม่เท่าไหร่ครับก็จะเสร็จ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอย่างที่บอกครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็น type หกสิบ ตารางวานะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งจอดรถแชมพูสนามหน้าบ้านให้ด้วยของแถมก็จะมีแอร์นะครับมีแอร์ หนึ่งห้องห้องนอนอีกสองห้องก็เป็นสามเครื่องนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นอีกสองเครื่องนะครับแล้วก็มุ้งลวดเหล็กดัด นะครับก็จะมีครบให้ด้วยนะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับก็เดี๋ยวผมกำลังดูให้นะรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับท่านเชื่อหรือไม่ว่าราคานี้ไม่ถึงสองล้านบาทเลยนะครับท่านใดสนใจก็ inbox แล้วก็โทรหาแชมป์นะครับเรื่องการยื่นกู้นะครับวิเคราะห์รายได้ตรวจสอบรายได้นะครับวงเงินการกู้แชมป์บริการให้ทุกอย่างนะครับ คิดถึงอสังหาคิดถึงแชมป์นะครับ